หวัดดีพี่น้อง มาอีกแล้วทนงค์ channel มื้อนี้เอาอยู่เทิงบ้านเทิงเถียง พี่น้องกินข้าววันที่เท่าไรลูกมื้อนี้ 15 เนาะ โดยประมาณบ่เนี่ย <laughs> ครับ พี่กับน้องคือเก่า มื้อนี้ได้อ่อม พี่น้อง อ่อมหมูใส่บักบวบบาดนี้เบ้ย จักสิร้องเพลงหยังเด้อ แซ่บเป็นตาหน่าย เอ้า พบปะพี่น้องคือเก่ามื้อนี้ ให้ปู่ให้ย่าเฮาซะก่อน หมูใส่บักบวบใส่ เอ้า ปู่ย่าเอ้ย เจ้าที่เจ้าทาง รักสมรักษาพืชพันธุ์ธัญญาหาร กินนำลูกนำหลานอยู่นี่ละ เอาพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 15 มื้ออื่นก็โชคแล้วพี่น้อง ผู้ใดถืกเลข <laughs> เป็นวันเสาร์เนาะพี่น้อง เวลาก็สิเข้า 3 โมงเช้าแล้วพี่น้อง ลูกหลานกับยายเอาอยู่ทางหลังกล้องพี่น้อง ผมเอาอยู่ทางหน้ากล้อง เอามาพี่น้องมา บ่มีหยังหลายเด้อมื้อนี้ แจ่วก็บ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้อง บ่อึดแต่บักพริก แต่ว่าภาระหลาย เหี่ยแตกเหี่ยแตนพี่น้อง คันบ่เรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยเด้อ หน้าดำหน้าแดง เพิ่งไปหดต้นไม้ ยายลาวก็เฮ็ดอาหารไว้ให้กิน ไว้ให้กิน ขึ้นมาก็เหี่ยยังบ่ทันนุบ เอาหาพาข้าวออกมาเลย เสร็จก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> อู้ย มันเป็นเนาะ ทนงค์ channel ก็ได้ เอ้า โอ้ย สามชั้นพุ้นตั๊วพี่น้องมื้อนี้ บ่รู้ว่าสีแสง เป็นจั่งใด อยู่ฮ่มตลอดเนาะพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง <laughs> ใส่บักพริกโดดบาดหัว จะดังจุ๋ม นึกตะไคร้จะจับเหรอ
อยู่บ้าน ไปมา ได้พัดลม
ฟังแอดมิน ฟัง กรมอุตุเพิ่น ข้อมูลก็บ่อยากตรงกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าผมเป็นคนคอยฟ้าคอยฝน มันก็อยากให้มาตกใส่ต้นไม้ แอดมินกับแซกสนินวัฒน์ก็คล้ายๆ กันอยู่ แต่ว่าก็บ่ตรงกันเบิดทุกอย่าง ก็มีแต่ความหวังเนาะพี่น้อง ก็คาดว่าคงสิบ่ ประมาณมีนาอย่างโดนเนาะพี่น้อง
ปูให้
อยากให้ฝนตกให้แล้ว ปู่ย่าก็ได้ เขตนี้เขาเจ้าไถพื้นที่ไว้ถ้าหว่านข้าวแล้วพี่น้อง เพราะว่าข้าวขึ้นเล้าแล้วเขาเจ้าสิไถเลย เป็นการดายหญ้า ฆ่าหญ้าไปในตัว ฝนตกมา หว่านแล้วก็ปั่นเลยพี่น้อง บ่เสียเวลา <coughs> เอ้า ขอโทษขออภัยพี่น้องแม่น เอาสิแล้วกันสดดูดู มันโหบ โหบแล้วมันก็ขึ้นจมูกขึ้นดังแล้วพี่น้องมัน สดอีกก่อน
สดก็ตัวโหบเนาะ
โอ้ย สามชั้น
มันฮ้อนเนาะ
โอ้
อันนี้มันย่ำหูผมมันบ่ฮ้อน เร็วๆ
ภาวนาให้ฝนตกอยู่ตลอดพี่น้อง สิ่งแวดล้อมมันจะงอกเงย
พวกมึงไปเปิดน้ำได้บ่ล่ะ
โอ้เปิดว่า
เปิดน้ำไปคุยกับปลาได้
เปิดใจโอ่งได้หรอมันเต็มไปล้นแล้วบักละ
แล้วก็คือ
โอ้ยลืมแล้วพี่น้อง
บอก
เปิดน้ำใส่โอ่งไว้
กินได้บ่
ตำสนสองฤาษีเลย
มันบ่รู้
เปิดน้ำใส่อ่าง ปิดจากกระถางถังพุ่นมาใส่อ่างพี่ขึ้นมากก็กินเขาเลย ลืม ปีนี้บ่ฮ้อนแห้งก็แค่แน่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยปีที่แล้วนะ สาหัสอีหลี
เออเอาว่าเอามา
สองนั้นก็ท้ายสองนี้ก็ท้ายเรื่องฝน ขอให้ตกมาเนาะพี่น้องเนาะ ล้างฝุ่น ล้างฝุ่นล้าง ให้ความชุ่มชื้น จับได้พี่น้องไว้
ก็กินได้น้ำเย็นมันอร่อย กินน้ำบ่เย็นไม่ถูก
ลูกหลานก็เป็นหวัดปีนี้มักไอพี่น้อง เป็นหวัดหลาย แต่ละปีนี่ก็ พอสมควรอยู่พี่น้องส่วนสิเบิดปีเบิดเดือน
มาเปิดไฟใส่
มันไม่ตักขึ้นไปเลย
อยากลองเปิด
เมื่อเปียกแล้วมันแห้ง
ทั้งกินทั้งแซ่บไปพี่น้องเนาะ ลูกหลานเขาเข่าผ้าพุ่นเขาเลยก๋วยเตี๋ยวมาสด <laughs> ผมก็เลยสายเดียว มื่อนี้ลูกหลานอยู่นำพ่อได้ด่าเลยหายพี่น้อง พ่อบ่เสี่ยง บุญหลายตัวเพิ่นว่า
บ่ได้
ของว่าไม่ลูกไม่หลาน
บ่ได้เอา
<laughs>
ใส่ตัวนี้มันหยาบไปสิกิน แม่นบ่
ก็ใบบักกูดพี่น้อง
กูเข้าไปใส่ตัวนี้
ทั้งกินทั้งเว้าจักเว้าเรื่องใดเนี่ย
ไม่ได้ขึ้น
อ่ะ
มันตำ
ลาพี่ลาน้องบัง
มันกินใส่
ไม่อยาก ตาอิ่มนะ
เห็นบ่พี่น้อง ถ้วยบางใหญ่ลง ใส่บวบเจ็บเอาอยู่ข้างรั้ว ใส่บวบบางน้ำนะพี่น้อง อย่าอันนั้นก็เรียกกินเนาะ
มันทำให้กิน
มันน้ำไปแก้บนแล้วด้านทั้งพี่ตรงนี้ทั้งท่านตะวันตก ทั้งหัวมันก็มีไว้คือกิน ลูกหลานอยู่ใกล้เขากับ อยากเขาก็มันก็บ่แม่นแนวกิน ได้ทุกมื้อเนาะพี่น้องเอ้า ลาพี่ลาน้อง ทั้งกินทั้งเหียแตกทั้งไอทั้งทุแล้วพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัย คำใดที่บ่ ม่วนหูพี่น้อง FC ก็ได้ เอาติดตามได้แค่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีจังซี่กินจังซี่เนาะพี่น้อง มื้ออื่นยังว่ากันใหม่ สวัสดีครับ
9 โมงแล้วเหรอ